สนับสนุนโดยบริษัท Lifetime เทคโนโลยีประเทศไทยจำกัด
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้เราไปอัปเดตข่าวสั้นทันโลกเทคโนโลยีกันกับข่าวสั้นC3กันค่ะ AIS และ DTAC คว้าคลื่น 1,800 เมกะเฮิรตซ์ได้เงินเข้ารัฐ 25,022 ล้านบาท Taxi OK เปิดตัวรุ่นใหม่ EV TAXI VIP ใช้พลังงานไฟฟ้าถึง 100% เริ่มให้บริการ 9 กันยายนนี้ LINE ประเทศไทยเปิดตัว LINE Ads platform ช่วยให้นักการตลาดลงโฆษณาสินค้าบนไทม์ไลน์ได้เอง Android P ในชื่อ Pi เตรียมปิดกั้นไม่ให้แอปบันทึกเสียงการโทรเข้าออกเพื่อความเป็นส่วนตัวผู้ใช้ แอป Gmail เพิ่มฟีเจอร์ Confidential Mode กำหนดวันหมดอายุได้ ส่วนผู้รับอีเมลจะไม่สามารถส่งต่อดาวน์โหลดหรือพิมพ์อีเมลได้ Pfizer เปิดให้บริการ AI ช่วยวิเคราะห์และให้คำแนะนำระหว่างเล่นเกม Overwatch ทำให้เล่นเกมได้ดีมากขึ้น PAZZI แขนหุ่นยนต์ทำพิซซ่าเสร็จภายใน 4 นาที อบพร้อมเสิร์ฟไม่เกินครึ่งชั่วโมง เน้นให้บริการในที่ที่มีคนสัญจรเยอะๆ อย่างสนามบินและศูนย์การค้า ติดตามอัปเดตความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับวงการไอทีได้อย่างใกล้ชิดเลยนะคะ ผ่านช่องทางไลน์ของรายการ @lowtech lowtech ในวันนี้เพื่อ High Tech ในข้างหน้า สามารถส่งข่าวเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีมากับรายการได้ด้วยนะคะ ดูย้อนหลังผ่านช่องทางโซเชียลเน็ตเวิร์กและร่วมกิจกรรมกับเราได้ตลอดสัปดาห์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ